ราหูประทานทรัพย์ 5 ราศีตุลาคมนี้ ดวงดี ดวงปัง รับทรัพย์ รับโชค จากเทพราหู ราหูประทานทรัพย์ หลายคนคงรู้จักกับเทพราหู ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพแห่งโชคลาภที่ประทานทรัพย์ ประทานโชค ให้แก่ผู้ที่บูชา โดยเฉพาะกับ 5 ราศีต่อไปนี้ ดวงดี ดวงปัง รับทรัพย์ รับโชค จากเทพราหู หลังวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ มีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินทองก้อนใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ราหูประทานทรัพย์ 5 ราศี ดวงดี ดวงปัง รับทรัพย์ รับโชค ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ด้วยองศาของดาวพฤหัสกำลังจะเดินหน้า ความเฮง ความปัง กำลังก้าวเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีน โดยเฉพาะเรื่องงาน จะทำอะไรก็ให้รีบทำ เพราะเป็นช่วงที่ดวงกำลังดี ถ้ารีบทำจะมีลาภ มีผล มีความสำเร็จอย่างมาก จะมีความแฮปปี้ให้ชื่นใจ พอช่วงหลังวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ คุณจะได้โชคดีในเรื่องของการเงิน จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของหนี้สินที่เกิดขึ้นจากบริวารของคุณเอง ราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายไปในเรือนสุภะ อยู่ร่วมกับดาวพุธและดาวศุกร์ นั่นหมายความว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเดินทาง เป็นเดือนแห่งลาภที่คุณจะมี จะได้ แต่ลาภผลที่มาจากการเดินทางไปทำงานของคุณจะได้เงิน แถมบอกเลยว่าไม่ว่างานอะไรที่คุณตัดสินใจลงมือทำ งานนั้นจะให้ผลประโยชน์ที่ดีมากๆกับตัวคุณ เรียกได้ว่างานให้โชคให้เงินนั่นเอง ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน คนโชคดีที่มีดวงลาภส่งผลทำให้ดวงการเงินคุณดียาวไปถึงสิ้นปีหน้าเลยทีเดียว หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แถมมีดวงเกี่ยวกับการลงทุน เสี่ยงโชค ใครที่เล่นหุ้น เล่นหวย ก็มีโอกาสจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่ก็เหมือนเป็นทุกขลาภ เพราะอาจจะต้องมีเรื่องที่ทำให้คุณเสียเงิน พูดง่ายๆคือคุณอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาบางอย่างก็ไม่เกี่ยวกับตัวคุณเอง แต่มาเป็นแบบบังคับให้คุณจ่าย แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน หลังวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ เป็นเดือนที่ชาวราศีตุลหาเงินได้ดีมาก แต่ก็จะเป็นเดือนที่มีรายจ่ายเข้ามาเยอะมากเช่นกัน ใครติดต่อซื้อขายที่ดิน บ้าน คอนโด มีโอกาสจะสำเร็จสูงมากๆ และเป็นช่วงที่การเงินจะดีด้วย ส่วนการงานคุณจะสรุปงานใหญ่ ปิดงานใหญ่ได้สำเร็จ และช่วงปลายเดือนการเงิน การงานคุณจะดีตลอด ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ โชคดีทั้งเรื่องการเงินและการงาน ใครที่โฟกัสเรื่องความมั่นคงในปลายปีนี้ก็จะได้ตามที่ตั้งใจไว้ด้วย ราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม การงาน การเงิน เรื่องของการเงิน ทรัพย์สินเงินทอง รายได้จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมาก หลังวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้ งานจะดีมาก เงินทองก็เช่นกัน จะมีลูกค้า มีคนติดต่อมา หลังจากที่หายเงียบไป จะมีโชคลาภที่ได้จากเพศตรงข้าม และความขยันของคุณเอง ช่วงนี้ถือเป็นช่วงขาขึ้น และมีเกณฑ์อาจจะได้งานที่ต้องเดินทางไกล หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ